การยอมให้ประจุไฟฟ้าไหลผ่าน ซึ่งวัสดุแต่ละชนิดจะมีสมบัติการนำไฟฟ้าแตกต่างกัน2ประเภทคือ วัสดุที่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่าน เราจะเรียกว่า ตัวนำไฟฟ้า ได้แก่วัสดุประเภทโลหะต่างๆ ทองแดง เงิน เหล็ก อลูมิเนียม จึงมีการนำโลหะต่างๆ มาทำอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า เช่น ทองแดง นำไฟฟ้าได้ดี จึงนิยมนำมาใช้ทำสายไฟ ไส้หลอดไฟ วัสดุที่ไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านเรียกว่า ฉนวนไฟฟ้า ได้แก่ วัสดุที่ไม่ใช่โลหะ เช่น พลาสติก ไม้ แก้ว จึงมีการนำวัสดุเหล่านี้มาใช้ทำอุปกรณ์ป้องกันไฟฟ้าดูดหรือไฟฟ้ารั่ว เช่น พลาสติก นำมาทำที่หุ้มปลั๊ก สวิตช์ไฟฟ้า จากภาพการทดลอง เป็นการทดสอบสมบัติทางกายภาพของวัสดุ 4 ชนิด โดยนำวัสดุทั้ง 4 ชนิดมาต่อเข้าวงจรไฟฟ้า แล้วสังเกตความสว่างของหลอดไฟ จากตารางบันทึกผลการทดลองนักเรียนจะเห็นว่า วัสดุ A หลอดไฟไม่สว่าง วัสดุ B หลอดไฟสว่าง วัสดุ C หลอดไฟไม่สว่าง และวัสดุ D หลอดไฟสว่าง เดี๋ยวเรามาตอบคำถามจากภาพการทดลองกันนะคะ จากการทดลอง เป็นการทดสอบเกี่ยวกับสมบัติทางกายภาพของวัสดุด้านใดคะเด็กๆ 2. ผลการทดสอบ เราเรียกวัสดุ A และวัสดุ C ว่าอะไรคะ จากการทดลองนักเรียนจะเห็นว่า วัสดุ A และวัสดุ C หลอดไฟไม่สว่าง ดังนั้นเราจะเรียกวัสดุทั้งสองชนิดนี้ว่าอะไรคะเด็กๆ ไหนลองตอบกันสิคะ 3. หากต้องการทำให้หลอดไฟสว่าง เราควรที่จะนำวัสดุใดมาแทนวัสดุ A และ C แล้วเพราะเหตุใดเราจึงนำวัสดุนั้นมาแทน ต่อเข้าในวงจรไฟฟ้าคะ นักเรียนลองคิดและเขียนคำตอบนะคะ 4. จากการทดสอบ เราจะนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไร นักเรียนลองคิดแล้วเขียนคำตอบนะคะ เป็นการทบทวน สมบัติทางกายภาพของการนำไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวนักเรียนลองทบทวน สมบัติทางกายภาพของวัสดุด้านการนำไฟฟ้า โดยตอบกิจกรรมหนูตอบได้ ข้อ 1 ตัวนำไฟฟ้าและฉนวนไฟฟ้าแตกต่างกันหรือไม่อย่างไร นักเรียนลองทบทวนและคิดคำตอบนะคะ 2. เพราะเหตุใดจึงนำวัสดุประเภทพลาสติกมาผลิตสวิตช์ไฟฟ้า นักเรียนลองใช้ความรู้ที่เกี่ยวกับการนำไฟฟ้าของวัสดุ คุณสมบัติที่วัสดุยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่าน ที่เรียกว่าตัวนำ และวัสดุที่ไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านที่เราเรียกว่าฉนวนไฟฟ้า มาตอบสิคะว่า เพราะเหตุใดเราจึงนำวัสดุประเภทพลาสติกมาผลิตสวิตช์ไฟฟ้ากันค่ะ 3. ให้นักเรียนยกตัวอย่างสิ่งที่ใช้ประโยชน์จากสมบัติการนำไฟฟ้าของวัสดุในชีวิตประจำวันมา2ตัวอย่าง นักเรียนลองตอบดูนะคะ 4. หากมีน้ำท่วมขังในบริเวณบ้าน นักเรียนไม่ต้องการที่จะเดินไปย่ำน้ำด้วยเท้าเปล่าเพราะกลัวว่าถูกไฟดูดหรือจะมีกระแสไฟฟ้ารั่ว นักเรียนจะเลือกใช้รองเท้าบูทที่ทำจากพลาสติก หรือรองเท้าบูทที่ทำจากยาง ให้นักเรียนนำความรู้เรื่องประเภทของวัสดุ และการนำไฟฟ้าของวัสดุมาใช้ในการตอบคำถาม ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆ เปิดหนังสือหน้าที่ 22 และ 23 เลยค่ะ หลังจากที่เราได้เรียนเกี่ยวกับประเภทของวัสดุกันไปนะคะ และมีการทดลองเกี่ยวกับสมบัติต่างๆของวัสดุนะคะ นักเรียน จะมาช่วยกันทำแบบฝึกนะคะ ข้อที่ 1 ให้นักเรียนนะคะ บอกว่าวัตถุที่กำหนดให้ทำจากวัสดุใด แล้วจัดเป็นวัสดุประเภทใด พร้อมทั้งเขียนเหตุผลประกอบ ให้นักเรียนนะคะ สังเกตภาพ ภาพที่ 1 นักเรียนเห็นไหมคะ ในภาพที่ 1 คือของเล่นเด็ก ของเล่นเด็กนะคะทำมาจาก อะไรคะเด็กๆ ส่วนใหญ่ของเล่นเด็กทำมาจากยางใช่ไหมคะ ถ้าทำมาจากยางเนี่ยเราจัดเป็น ประเภทของวัสดุประเภทใดคะ ระหว่างโลหะ เซรามิก หรือพอลิเมอร์ นักเรียนเลือกเลยค่ะ นักเรียนอาจจะใส่เครื่องหมายถูกลงในประเภทของวัสดุนะคะ พร้อมทั้งเขียนเหตุผลประกอบ เรามาดูข้อที่ 2 กันต่อเลยนะคะ ข้อที่ 2 ตะปู ตะปูทำมาจากอะไรคะเด็กๆ และลองจำแนกดูสิคะ เป็นประเภทของวัสดุประเภทใด ใส่เครื่องหมายถูกเลยค่ะ ข้อ 3 หม้อดิน เอ๊ะ หม้อดินเนี่ยทำจากอะไรนะเด็กๆ พอจะรู้ไหมคะ จัดเป็นวัสดุประเภทใดระหว่างโลหะ เซรามิก หรือพอลิเมอร์คะ นักเรียนเลือกเลยค่ะ เรียบร้อยหรือยังคะ ถ้าเรียบร้อยแล้วเรามาดูข้อที่ 2 กันเลยค่ะ สำหรับข้อที่ 2 ตอบคำถามโดยใช้ชื่อวัตถุที่กำหนดให้ นะคะ มีวัตถุต่างๆนะคะ ได้แก่แถบยางยืด เข็มเย็บผ้า ถุงพลาสติก ยางลบ เชือก ขวดแก้ว เขียงไม้ ช้อนสแตนเลส ข้อ 1 ถามว่า วัตถุชนิดใดบ้างที่มีสมบัติด้านความแข็ง นักเรียนสามารถตอบได้มากกว่า 1 ข้อนะคะ ลองดูสิคะวัตถุใดบ้างที่มีสมบัติด้านความแข็ง เขียนคำตอบลงในหนังสือเลยค่ะ ข้อ 2 วัตถุชนิดใดบ้างที่มีสมบัติด้านสภาพยืดหยุ่น สภาพยืดหยุ่นลองดูสิคะวัตถุใดบ้างที่มีสภาพยืดหยุ่นคือกลับคืนสู่สภาพเดิมได้ค่ะ ข้อที่ 3 วัตถุชนิดใดบ้างที่มีสมบัติด้านการนำความร้อนของวัตถุ เอ๊ะ ข้อไหนคะเด็กๆ ไหนลองตอบสิคะ เขียนคำตอบลงในหนังสือได้เลยค่ะ ข้อที่ 4 วัตถุชนิดใดเหมาะสำหรับมาทำขอบกางเกงกีฬามากที่สุด ขอบกางเกงกีฬานะคะ ส่วนใหญ่เราทำมาจากอะไรคะ ลองดูสิคะเด็กๆ เลือกเขียนคำตอบลง ในหนังสือได้เลยค่ะ ข้อ 5 วัตถุชนิดใดเมื่อต่อเข้าวงจรไฟฟ้าแล้วทำให้หลอดไฟสว่าง เด็กๆลองคิดแล้วเขียนคำตอบเลยค่ะ ตอบได้มากกว่า1คำตอบใช่ไหมคะ เด็กๆลองดูสิคะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ ทำทันไหมคะ ต่อไปข้อที่ 3 ให้นักเรียนดูภาพนะคะ แล้วบอกว่าจากภาพเนี่ยเป็นการใช้ประโยชน์จากสมบัติด้านใดของวัสดุ ทบทวนนะคะ สมบัติของวัสดุที่เราเรียนกันมาก็มีเรื่องของความแข็งของวัสดุ สภาพยืดหยุ่น การนำความร้อน และการนำไฟฟ้า จากภาพที่1นะคะ ประตูรถ ประตูรถเนี่ยจะใช้สมบัติด้านใดของวัสดุคะ เด็กๆเขียนในหนังสือได้เลยค่ะ ข้อ 2 จากภาพยางรถจักรยาน ยางรถจักรยานจะใช้สมบัติด้านใดของวัสดุดีคะเด็กๆ 3. ลูกโป่ง ลูกโป่งจะใช้สมบัติด้านใดคะเด็กๆ ความแข็งใช่ไหมเอ่ย หรือว่าสภาพยืดหยุ่น หรือว่าการนำความร้อน หรือว่าจะเป็นการนำไฟฟ้าดีคะ เด็กๆเขียนตอบในหนังสือได้เลยค่ะ ข้อที่ 4 ตะแกรงสำหรับตะแกรงเหล็กสำหรับ นะคะ ปิ้งอาหารไม่ว่าจะปิ้งปลาปิ้งไก่นะคะ เราต้องอาศัยสมบัติด้านใดของวัสดุคะ อาหารของเราถึงจะสุก เขียนคำตอบได้เลยค่ะเด็กๆ ข้อ 5 กระทะ กระทะต้องอาศัยสมบัติด้านใดเพื่อที่ให้อาหารที่เราปรุงสุกคะเด็กๆ เขียนคำตอบลงในหนังสือเลยค่ะ ภาพที่ 6 ปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟจะต้องอาศัยสมบัติทางกายภาพด้านใด ด้านความแข็งใช่ไหม หรือว่าสภาพยืดหยุ่น หรือว่าการนำความร้อน หรือว่าจะเป็นการนำไฟฟ้าดีคะเด็กๆ เขียนคำตอบลงในหนังสือนะคะ 4. ตอบคำถามต่อไปนี้ ข้อ 1 ปลอกที่หุ้มสายไฟส่วนใหญ่ทำจากวัสดุชนิดใด ลองคิดดูสิคะ ปลอกที่หุ้มสายไฟส่วนใหญ่ทำจากวัสดุชนิดใด และเพราะเหตุใดล่ะคะถึงเลือกวัสดุชนิดนั้นในการหุ้มสายไฟ นักเรียนอาศัยสมบัติทางกายภาพด้านการนำไฟฟ้ามาตอบนะคะ ข้อ 2 ภาชนะที่ใช้ประกอบอาหารไม่ว่าจะเป็นกระทะ หม้อนะคะ ต่างๆเหล่านี้ควรเลือกทำจากวัสดุชนิดใด แล้วเพราะเหตุใดล่ะคะ อาหารของเราถึงจะสุก ข้อ 3 ถ้าต้องการพิสูจน์ว่า วัสดุ2ชนิด ชนิดใดมีความแข็งมากกว่ากัน จะมีวิธีการตรวจสอบได้อย่างไร ความแข็งก็คือการทนต่อการขูดขีด ดังนั้นนักเรียนจะมีการตรวจสอบได้อย่างไร คิดแล้วเขียนคำตอบลงในหนังสือได้เลยค่ะ เอาละนะคะเด็กๆ ในเมื่อเราทำแบบฝึกนะคะ ทักษะในหนังสืออ่านกันแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำการทดสอบนะคะ ครูวัชรีจะให้เด็กๆทำแบบทดสอบในหนังสือแบบวัด และบันทึกผลการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่ 4ของสำนักพิมพ์อักษรเจริญทัศน์นะคะ ให้เด็กๆเปิดหนังสือหน้า 43 ค่ะ จะเป็นแบบทดสอบชุดที่ 2 มีจำนวน 14 ข้อ พร้อมกันหรือยังคะเด็กๆ ข้อ 1 วัตถุใดมีความแข็งแต่เปราะหรือแตกหักได้ง่าย อันนี้เป็นคุณสมบัติของเซรามิกใช่ไหมคะเด็กๆ เซรามิกเนี่ยจะเป็นวัตถุที่มีความแข็งแต่เปราะ นักเรียนลองดูในภาพสิคะว่าภาพใดเป็นวัสดุประเภทเซรามิก กอไก่หม้อโลหะ ขอไข่ถ้วยกาแฟซึ่งทำจากกระเบื้อง คอควายยางรถ งองูช้อนไม้ เลือกคำตอบที่ถูกต้องเพียง1ข้อนะคะ ข้อ 2 วัสดุในข้อใดมีสมบัติเช่นเดียวกับยางรถยนต์ ยางรถยนต์จะมีสภาพยืดหยุ่น คือกลับคืนสู่สภาพเดิมได้ นักเรียนลองดูสิคะ ว่าวัสดุใดมีคุณสมบัติเช่นเดียวกับยางรถยนต์ เลือกคำตอบที่ถูกต้องเพียงหนึ่งข้อนะคะ ข้อ 3 วัตถุในข้อใดเป็นฉนวนขอโทษค่ะ วัสดุในข้อใดเป็นตัวนำไฟฟ้าได้ดี และเพราะอะไร เมื่อเราต่อเข้าไปในวงจรแล้วเนี่ย วัสดุชนิดนี้จะต้องยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่าน ทำให้หลอดไฟสว่าง เด็กๆลองดูสิคะนักเรียน หนังยาง แก้วเซรามิก คลิปหนีบกระดาษ หรือว่ากระป๋องน้ำอัดลมคะ ข้อ 4 ข้อใดคือการทดสอบความแข็งของวัสดุ ถ้าเราจะตรวจสอบความแข็งของวัสดุ นักเรียนจะเลือกวิธีการตรวจสอบอย่างไร เลือกคำตอบที่ถูกต้องเลยค่ะ ข้อ 5 ส่วนใหญ่ภาชนะหุงต้ม ที่มีความร้อนนะการนำความร้อนได้ดีที่สุด จะอยู่ส่วนใดของภาชนะคะ หูหม้อ ด้ามจับ หรือว่าตัวหม้อ หรือว่าจะเป็นฝาหม้อดีคะเด็กๆ ข้อ 5โทษค่ะ ข้อ 6 หากต้องใช้อุปกรณ์หุ้มสายไฟนะคะ เพื่อป้องกันไฟฟ้ารั่ว เราควรเลือกใช้อุปกรณ์ที่ทำมาจากวัสดุในข้อใดนะคะ นักเรียนสังเกตที่ภาพนะคะ หุ้มสายไฟเพื่อป้องกันไฟฟ้ารั่ว เราควรเลือกวัสดุชนิดไหน ป้องกันไม่ให้กระแสไฟฟ้าเนี่ยไหลมายังตัวเรา เราจะได้ไม่ได้รับอันตราย ข้อที่ 7 สิ่งใดมีสภาพยืดหยุ่นมากที่สุดนะคะกอไก่ยางลบ ขอไข่กล่องกระดาษ คอควายกระปุกออมสินที่ทำมาจากกระเบื้องหรือดินเผาต่างๆนะคะ งองูหมอนที่ทำจากผ้า นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องเลยค่ะ ข้อ 8 เพราะเหตุใดจึงนิยมใช้ทองแดงเป็นส่วนประกอบของสายไฟ เพราะเหตุใดล่ะคะ ในสายไฟมีทองแดง แล้วทำไมเราจึงเลือกทองแดงมาเป็นส่วนประกอบนะคะ ข้อ 9 คุณสมบัติทางกายภาพของเข็มเย็บผ้า เข็มเย็บผ้าจะต้องมีคุณสมบัติทางกายภาพใด สภาพยืดหยุ่น การนำความร้อน มีความแข็งนะคะ หรือว่าทั้งสภาพยืดหยุ่น การนำความร้อนและการนำไฟฟ้าดีล่ะคะเด็กๆ เลือกคำตอบที่ถูกต้องเพียง1ข้อนะคะ ข้อ 10 เพราะเหตุใดจึงนิยมนำอลูมิเนียมและสแตนเลสมาทำส่วนประกอบของภาชนะหุงต้ม เพราะอะไรนะคะเด็กๆลองดูซิ เช่นกระทะหรือหม้อเนี่ย 11 ไมค์ต้องการเลือกซื้อทัพพี นักเรียนคิดว่าไมค์ควรเลือกซื้อทัพพีที่มีด้ามจับ บริเวณด้ามจับจะต้องทำจากวัสดุชนิดใด ระหว่างอลูมิเนียม สแตนเลส พลาสติก หรือว่าเหล็กดีคะเด็กๆ เลือกคำตอบที่ถูกต้องเลยค่ะ 12 ข้อใดคือวิธีการทดสอบสภาพยืดหยุ่นของวัสดุ นักเรียนจะเลือกตรวจสอบสภาพยืดหยุ่นของวัสดุแบบไหนดีเอ่ย ข้อที่ 13 และ 14 มีข้อความให้เดือนขอความคิดเห็นจากเพื่อนๆในการเลือกวัสดุเพื่อมาทำขอบกางเกงที่หลวมและใส่ไม่ได้แล้วเนี่ย เพื่อนๆก็แสดงความคิดเห็นกันหลากหลายนะคะ คนที่1บอกว่าให้เดือนเนี่ยนำเชือกฟางมาทำเป็นขอบกางเกงที่หลวม หรือว่าคนที่2บอกว่าให้ใช้หนังยาง คนที่3แนะนำให้เดือนใช้เส้นลวด คนที่4แนะนำให้เดือนใช้แผ่นพลาสติก ข้อ 13 จากข้อมูลนักเรียนคิดว่าเดือนควรเชื่อใครมากที่สุดคะ จากเหตุผลต่างๆที่เพื่อนให้ นักเรียนคิดว่าเดือนควรจะเชื่อใครมากที่สุด เลือกคำตอบที่ถูกต้องเลยค่ะเด็กๆ 14 เพราะเหตุใดจึงควรเชื่อความคิดเห็นนั้นนะคะ เด็กๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องเพียง1ข้อนะคะ แล้วทำลงในหนังสือแบบวัด แล้วเดี๋ยวเราจะมาตรวจคำตอบกันนะคะว่าข้อใดถูกต้อง และนักเรียนได้คะแนนทั้งหมดกี่คะแนนนะคะ